สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ adpok ก็จะพามาแนะนำเทคนิคนะผมในการอัปเกรดแรมนะครับเราจะอัปเกรดแรมเมื่อไหร่ดีอัปเกรดเมื่อไหร่ถึงจะคุ้มนะครับเดี๋ยว adpok พามาดูเทคนิคง่ายๆ สามารถเช็คง่ายๆด้วยตัวเองที่บ้านเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปให้ช่างดูเลยนะแล้วก็ไม่ต้องถามใครเลยนะครับสามารถดูแล้วก็วิเคราะห์ได้เองเลยนะครับเดี๋ยวนี้adpok จะพามาดูนะครับก่อนที่เราจะไปดูเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ adpok ด้วยนะครับส่วนถ้าใครดูแล้วนะครับอยากให้ adpok จัดสเปคคอมให้แล้วก็สามารถสั่งซื้อกับ adpok ได้สามารถทักมาเพจ Facebook หรือว่าจะทักมาใน LINE แอดก็ได้เช่นกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดูข้อมูลวันนี้กันเลยนะครับอย่างแรกเลยครับวิธีการเช็คว่าคอมของเราเนี่ยใช้แรมไปประมาณเท่าไหร่นะครับให้เราดูที่มุมขวาล่างนะครับเห็นเมาส์ตรงนี้ไหมครับให้เราคลิกขวานะครับแล้วเลือก Task Manager นี่ครับทีนี้มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับในส่วนอันแรกจะเขียนว่า Process นะครับให้เพื่อนๆดูตรงเมนูตรงนี้นะครับ Memory เห็นไหมครับว่าแรมโน้ตบุ๊กของผมเนี่ยมันกินไปประมาณ 83% แล้วนะครับซึ่งก็ถือว่าควรจะอัปเกรดได้แล้วนะครับเพราะว่ามันเริ่มปิ่มๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเอ๊ะไอ้ 83% เนี่ยมันกินไปประมาณกี่กิกนะครับให้เรามาดูตรงเมนู Performance นะครับกดเข้าไป แล้วเราดูเมนูตรง Memory นะครับนี่เพื่อนๆจะสังเกตเห็นตรงนี้นะครับเห็นไหม แรมเครื่องของผมเนี่ย มันเป็นความจุเต็มๆจะอยู่ที่ประมาณ 15.8 กิกเอาแล้วถามว่าทำไมมันไม่เต็มเพราะว่าบางส่วนมันแชร์ให้การ์ดจอด้วยนะครับมันก็เลยจะเห็นประมาณนี้นะครับอย่างเช่นถ้าเป็น CPU AMD Ryzen เนี่ยนะครับถ้าแรมประมาณ10 16 กิกเนี่ยมันจะเห็นประมาณ 14 กิกนะครับเพราะว่ามันแชร์ไปให้การ์ดจอที่อยู่ในตัว CPU เนี่ย2กิกประมาณนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับทำไมแรมถึงเห็นไม่ครบนะครับโอเคตอนนี้แรมเครื่องของผมเนี่ยมันใช้ไปประมาณ 13.3 กิกนะครับก็ถือว่าเริ่มปิ่มๆแล้วแหละแต่ถามว่า มันกินไปประมาณเนี้ยนะครับประมาณ 80% เนี่ย แนะนำว่าควรเปลี่ยนไหมบอกเลยว่ายังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับถ้าตราบใดที่เราใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กของเราเนี่ยมันไม่ค่อย lag ไม่ค่อยหน่วงก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับแต่ถ้ามันกินไปประมาณ 14 กิกหรือว่าประมาณ 90% ขึ้นไปเนี่ยผมแนะนำให้เริ่มอัปเกรดได้แล้วนะครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะมีหน่วงมีค้างนะครับ โอเคเพื่อนๆลองทำดูครับตอนนี้แรมของเพื่อนๆเนี่ยมันกินไปประมาณกี่กิกนะครับก็พิมพ์คอมเมนต์ให้adpok ดูหน่อยนะครับadpok จะได้อ่านว่าเอ้ยตอนนี้เพื่อนๆใช้แรมไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับทีนี้การที่เรามีแรมเยอะมันดียังไงเดี๋ยวผมจะมาเสริมเกร็ดความรู้นิดหน่อยให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับอย่างตอนเนี้ยแรมของผมใช้ไปประมาณ 13 กิกเลยนะครับมาดูกันว่า adpok เปิดอะไรไว้บ้างนะครับนี่เรามาดูกันเลยนะครับว่า Google Chrome มาดู adpok นะเปิด Google Chrome 1 แท็บ 2 แท็บ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 นะครับ 22 แท็บทำไม adpok ถึงเปิดเยอะขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า adpok ไม่อยากเปิดปิดบ่อยๆนะครับ บางทีไอ้เว็บหน้านั้นเนี่ย adpok จะกลับมาอ่านต่อนะครับ ก็เลยไม่ปิดก็เลยเปิดค้างไว้เลยนะครับ แล้วก็นี่ครับก็จะมีแบบโปรแกรม Steam เนี่ยก็เปิดไว้นะครับ การตั้งค่าผมก็เปิดไว้ เครื่องคิดเลขผมก็เปิดไว้ โปรแกรม Photoshop ผมก็เปิดไว้ แล้วก็โปรแกรมแคปหน้าจอนะครับ นี่ผมแคปหน้าจอลูกค้าที่สั่งประกอบคอมเทรดหุ้น 6 หน้าจอไว้นะครับ จะเอามาทำรีวิวนะครับ ผมก็เปิดทิ้งไว้นะครับ โปรแกรม OBS ผมก็เปิดทิ้งไว้เนี่ยผมอ่านหน้าจอทิ้งไว้อยู่นะครับ แล้วก็Task Manager แล้วก็โปรแกรมซูมหน้าจอเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Line นะครับ ผม Line ผมก็เปิดเนี่ยดูดิ หลากหลายแท็บมากเลยนะผม Line เนี่ย แล้วก็จะมีในส่วนของโฟลเดอร์การทำงานครับ แล้วก็จะมี Microsoft Edge อีกด้วย Microsoft Edge ก็เปิด 1 2 3 4 5 5 แท็บนะครับ ซึ่งการที่เราเปิดเยอะๆแบบนี้นะครับ คอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กของเรา มันต้องการความจำที่ค่อนข้างเยอะเลยหรือว่าแรมของเรานี่แหละนะครับ ยิ่งแรมเยอะเราสามารถเปิดหลายๆอย่างพร้อมกันได้อย่างลื่นไหล เพื่อนๆลองดูนะครับ ถ้าแรมเพื่อน8กิก เพื่อนๆลองเปิดเหมือนผมดูเนี่ย Google Chrome ประมาณ 20 แท็บ เปิดโปรแกรมทิ้งไว้ได้หลายโปรแกรม แรม8กิก ลองเปิดดูมันจะหน่วงมันจะกระตุกไหม แต่ของ adpok บอกเลยว่าไม่ค่อยหน่วงไม่ค่อยกระตุกนะครับ ลื่นไหลนะนี่ครับ เปิดปิดสลับไปมาแบบนี้นะครับนะไม่ค่อยหน่วงนะครับ เพราะว่าแรมมันยังเพียงพออยู่นะครับ แล้วก็ CPU เนี่ยกินไปประมาณ 20% เองนะครับ 20% 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเหลือเฟือนะผมต่อการใช้งานแบบนี้ เพราะว่าเราเปิดหน้าจอเยอะๆแบบนี้มันแทบจะไม่ต้องประมวลผลตลอดเวลาเลยนะครับ ก็คือมันแสดง ภาพเฉยๆนะครับนี่ครับประมาณนี้เลยนะครับ นอกนั้นมันก็จะเป็นการกินแรมเพียวๆเลยนะนี่ก็คือข้อดี ถ้าใครเป็นคนที่ชื่นชอบเปิดหลายๆอย่างพร้อมๆกันผมแนะนำให้อัพแรมเป็น 16 กิกเลยนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้เปิดเยอะแยะอะไรมากมายขนาดเนี้ยเปิดประมาณ 4-5 แท็บนะครับ ใช้งานนิดๆหน่อยๆไม่ได้แบบเยอะอะไรขนาดเนี้ยแรม 8 กิกก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมจะสรุปอีกทีเนาะถ้าใครรู้สึกว่าแรมของเพื่อนๆนะครับมาเปิดตรง Task Manager ถ้ามันกินไปประมาณ 90% ขึ้นไปแล้วนะครับก็แนะนำให้เริ่มเตรียมงบเรื่องอัปเกรดแรมได้แล้วนะครับแล้วก็แรมที่จะอัปเกรดน่ะให้ดูตรง bus speed ด้วยนะครับ ว่า bus speed เท่าไหร่ นะครับก็ดูให้มันตรงกันนะผมอย่างเช่น bus speed 3,200 เราก็ต้องไปเลือก bus speed แรมเป็น 3,200 นะครับแล้วก็ดู DDR อะไรด้วยนะผมอย่างคอมทั่วไปทุกวันเนี่ยมันจะเป็น DDR4 นะครับก็ต้องเลือกแรมเป็น DDR4 bus 3,200 นะครับถามว่าคนละ bus ใส่ด้วยกันได้ไหมได้ครับแต่จะค่อนข้างเสี่ยงความเสี่ยงแรกก็คือเปิดติดไม่ขึ้นภาพความเสี่ยงที่2ก็คือ เราไปซื้อแรม bus 2133 แล้วมาใส่คู่กันกับ bus 3,200 นะครับ มันจะทำให้แรม bus 3,200 เนี่ยมันจะลดเหลือลงมา bus 2,133 นะครับซึ่งมันจะไม่ค่อยคุ้มเลยไงก็เลือก bus แรมให้มันเท่ากันนะครับแล้วก็ในส่วนของยี่ห้อนะผมจริงๆจะเลือกยี่ห้อไหนก็ได้แต่ผมแนะนำเลยถ้าจะซื้อแรมมาอีกตัวหนึ่งก็แนะนำเลือกเป็นยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันมันจะค่อนข้างจะเสถียรกว่าแล้วก็เข้าคู่กันได้ดีกว่านะครับทีนี้ adpok จะมาแนะนำวิธีการซื้อแรมง่ายๆด้วยตัวเองในส่วนของเว็บ Advice นะครับก็มาที่เมนู Computer Hardware DIY นะครับแล้วก็มาเลือกในส่วนของเมนู RAM for PC นะอย่างสมมติว่าคอมของเพื่อนๆเนี่ยที่จะอัปเกรดเป็นแรม DDR4 bus 2666 นะครับแล้วก็กดเข้ามาดูปั๊บเห็นไหม DDR4 bus 2666 นะครับเช่นแรม1ตัวของเพื่อนๆในเครื่องเป็นแรม Kingston ใช่ป่ะเราจะอัพเพิ่มอีก8กิกใช่ไหมแล้วก็มาดูเลยนี่ครับก็จะเป็นตัวนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจะเป็นแรม Kingston Fury Beat 8 GB bus 2666 ก็เลือกซื้อเป็นตัวนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้ามันขึ้นแบบนี้ของมันไม่มีนะครับต้องเลือกเป็นแบบมีราคาขึ้นแบบนี้นะครับของมันถึงจะมีนะโอเคครับถ้าสงสัยตรงไหนเนี่ยก็สามารถพิมพ์คำถามมาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยว adpok จะมาตอบให้นะครับเอาละครับพรุ่งนี้ adpok จะมาพร้อมกับเทคนิคอะไรดีๆก็ฝากกดติดตามฝากกดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับโอเคครับ adpok ไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย